ก็วันนี้ มาดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนมารวมตัวกันเพื่อคัดค้านกฎหมายการรวมกลุ่ม นะครับหรือ เอ็น พี โอ Bill ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับก็เป็นห่วงตอนแรกว่าเป็นห่วงว่ามันจะมีการปะทะอะไรกันนะครับเนื่องจากว่ากฎหมายดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่ทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนจริงๆ แล้วก็เป็นกฎหมายที่ทั้งผมและพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็เป็นห่วงว่ามันจะกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างมากนะครับ เราเองมาครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะมาดูว่าตกลงรัฐบาลได้รับฟังนะครับว่าประชาชนเนี่ยที่ที่เขามาคัดค้านเนี่ยเขามีข้อเสนอต่างๆเนี่ยรัฐบาลได้รับฟังแล้วก็นำพาในสิ่งที่ประชาชนเขาเรียกร้องหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคงดูตรงนี้พอดีเดี๋ยวต่อไปนี้ก็มีประชุมพรรคนะครับก็เดี๋ยวอาจจะได้เอาสิ่งที่เห็นนะครับไปอัปเดตกันต่อในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลนะครับถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็พรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญกับกฎหมายฉบับนี้มากนะครับแล้วก็กฎหมายฉบับนี้เนี่ย คงไม่ใช่กระทบกับแค่ เอ็น จี โอ หรือหน่วยงานที่สังกัดในปัจจุบันเท่านั้นนะครับแต่มันคงจะกระทบต่อการรวมกลุ่มต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตบนความไม่แน่นอนของกฎหมายดังนั้นเนี่ยผมก็ในฐานะของโฆษกของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับ
ครับผมคิดว่าผลตอบรับจากรัฐบาลจะข้อเงื่อนไขวันนี้สองข้อเป็นยังไงบ้างครับ
ผมยังไม่แน่ใจนะครับก็พยายามพูดคุยกับพี่น้องที่มารวมตัวว่าคาดว่ายังไงนะครับเพราะว่าก็เข้าใจว่ารอกันไปพอสมควรแต่หลายคนก็อาจจะกังวลว่าอาจจะไม่ได้รับการตอบตอบรับในทางที่บวกผมก็กังวลเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีความคาดหวังว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลไม่ควรที่จะผลักดันต่อไปนะครับและก็ควรจะเปิดเวทีให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้แสดงความคิดเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไรต้องยอมรับนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นกฎหมายที่สนับสนุนการรวมกลุ่มของพี่น้องประชาชนแต่มันเป็นกฎหมายที่เข้ามาควบคุมการรวมกลุ่มของพี่น้องประชาชนซึ่ง มีการใช้ถ้อยคำที่กว้างนะครับแล้วก็ อาจจะถูกตีความนะครับในลักษณะที่กว้างและเป็นอันตรายต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้ซึ่ง เป็นสิ่งที่พวกเรานะครับไม่อยากจะเห็น เบื้องต้นยังไม่เข้าสู่สภานะครับกฎหมายเข้าใจว่ายังอยู่ในกระบวนการของรัฐบาลยังไม่ได้มีการเสนอมาที่สภาอย่างใดนะครับดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องรอดูก่อนว่าเมื่อเสนอเข้ามาสภาเนี่ยนะครับจะจะยังไงต่อคงต้องมีการหารือกันกับ ทางวิปของรัฐบาลนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยเห็นเป็นประการใดต่อกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็มีในในกระบวนการนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดมันถูกเสนอเข้ามาแล้วเนี่ย โดยหลักก็คือกฎหมายของรัฐบาลมันต้องผ่าน เพราะถ้ามันไม่ผ่านมันต้องยุบสภาดังนั้นรัฐบาลเขาก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่งอยู่แล้วว่าเวลาเขาเสนอมาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะผ่านค่อนข้างมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดเสนอมาเราก็จะไปคาดหวังกันต่อในชั้นของกรรมาธิการเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันมีคุณภาพให้มันได้มาตรฐานมากขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเหมือนกันถ้าจะทำให้ได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ดีที่สุดก็คืออย่าส่งเข้ามาเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ